กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับคุณผู้ชมแต่ก่อนจะไปโทรศัพท์เข้ามาสอบถามอาจารย์นะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักที่อยู่เคียงคู่กับรายการเราตลอดหน่อยดีกว่าครับ
เขาบอกว่า ดวงชะตาชีวิตนะคุณนิดนะฮะอย่าประมาท
อืม ครับ
ลิขิตชะตาพยากรณ์ บอกว่าแม่นเหนือคำบรรยาย
ครับ
เพราะว่าอะไรชีวิตคนเราเนี่ยเกิดมาเพื่อนะครับต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากิน ดังนั้นเนี่ยเพื่อความไม่ประมาทควรเช็คชะตาไว้บ้างว่าปีนี้เนี่ยเรามีโอกาสที่จะมีการปะทะกับนะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้อำนวยการของบริษัทไหมเขาจะให้งานเราเหนื่อยขนาดไหน
ครับ อืม
คุ้มกับเงินเดือนไหมมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายหรือเปล่าหรือการเดินทางประสบในสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่า
ครับ
ดังนั้นโทรไปปรึกษากับท่านที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า หนึ่ง หก ห้า หก อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก ห้า หก ลิขิตชะตาพยากรณ์แม่นเหนือคำบรรยายนะครับอ่ะ
อืมเรียก
ทีนี้
ครับผม
ถ้ามีสายมาเราก็จะแจกสายให้แต่ถ้าไม่มีสายมามีท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะรู้ดาวประจำปีเป็นยิ่งนักว่าถ้าหน้าบ้านเราหันไปคุณธนะอะไรนะฮะธนะผมจำชื่อธนวัฒน์หรืออะไรที่ที่เป็นหนังสือพิมพ์มติแพร่
ครับ อ่า
นะฮะเนี่ยท่านอยากจะรู้ว่าเอาทีนี้ขอเวลาสักหนึ่งนาทีแล้วกัน
ครับผม อ๋อได้ครับอาจารย์ครับ
นะ ปีนี้ดาวประจำปีจรมาดาวหมายเลขห้าเข้ากลาง
ครับ
เสร็จแล้วเขาบอกว่าดาวที่แย่ก็คือดาวบ้านใครก็แล้วแต่หันหน้าไปทิศตะวันออก
ครับ
มันจะเจอดาวสาม
อืม
ดาวสามคือดาวธาตุไม้
ครับ
นะฮะการที่เราจะพิฆาตดาวธาตุไม้ดาวธาตุไม้ก็คือดาวเจ็บป่วยและการทะเลาะเบาะแว้งบ้านใครหลังบ้านทิศตะวันตกหน้าบ้านตะวันออกใช้โลหะมาควบคุมพลังงานของไม้โลหะพิฆาตไม้แขวนกระดิ่งนะฮะโมบายหกท่อนไว้หน้าบ้านเพื่อเป็นการสยบดาวธาตุไม้ภายในปีนี้แค่นั้นก็เป็นผลดี
ครับ อืม
ส่วนนะครับหน้าบ้านทิศตะวันตกหลังบ้านตะวันออกมีดาวเจ็ดนะครับดาวเจ็ดคือดาวโลหะ นะฮะอันนี้ก็คือดาวขุนโจร
ครับ
โลหะเนี่ยนะฮะเราต้องพิฆาตด้วยใช้ไฟนะไฟเผาทองนะฮะเราไม่ใช่ใช้น้ำไปบั่นทอนนะครับไอ้ตัวนี้พิฆาตได้ดาวเจ็ดคือดาวขุนโจรนะฮะ
ครับ
เราใช้ติดดวงไฟแดงๆหรือนะครับความหมายมงคลสีแดงๆก็ได้หน้าบ้านไปดีมาดีเกิดโชคลาภก็ได้สีแดงๆติดไว้หน้าบ้านก็สำลิดผลแล้ว
อืม ครับ
อีกดาวดวงหนึ่งคือดาวหมายเลขสองคือดาวแห่งความเจ็บป่วยอันนี้คือดาวธาตุดินนะฮะดินตัวนี้พิฆาตไม่ได้นะครับห้ามพิฆาตนะครับต้องใช้บั่นทอนนะครับเขาบอกดินเกิดทองเอาทองโลหะไปบั่นทอนมันแขวนโมบายหกแท่งเช่นเดียวกันทำไมต้องใช้หกเพราะหมายเลขหกคือดาวความหมายของโลหะนะครับแขวนไว้ตรงนี้เท่ากับแก้หน้าบ้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ด้วยโลหะนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ส่วนดาวดีไม่ต้องแก้ก็ได้นะครับเพราะมันดีอยู่แล้วหน้าบ้านทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกเฉียงใต้ตกเฉียงเหนือออกเฉียงเหนือเป็นดาวหนึ่งหหก
ครับ
แปด ดาวแปดขาวดาวโชคลาภดาวสี่คือดาววิชาความรู้ดาวเก้าคือน่ายินดีเท่ากับนะครับเป็นดาวดีไม่จำเป็นต้องแก้แก้ดาวเสียโอเคนะครับ
ครับ อืม ครับ อ่ะ
ตอนนี้มารับสายเหลืออีกเจ็ดนาที
ครับ มีสายแรกนะครับคุณเปิ้ลครับ
ครับผม
สวัสดีครับ คุณเปิ้ลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณเปิ้ลได้รับเข็มทิศไปด้วยนะครับอาจารย์โอ้โห
จ้าคุณเปิ้ลถามอะไรผมครับ
สอบถามได้เลยครับ คุณเปิ้ล
ค่ะคือว่าจะปลูกบ้านยกพื้นนะคะ แต่ว่ายกไม่มากอะค่ะ จะปลูกจากพื้นกี่เซนคะถึงจะดี
จะสูงจากพื้นบ้านกี่เซนดีหรือครับ
ค่ะ
เอาอย่างนี้บันไดสักสามขั้น
ค่ะ
นะฮะคือคุณไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะมามันเป็นวิบากกรรมของประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ทีนี้ปีนี้น้ำไม่มานะฮะเราก็เอาสูงพอสมควรเพราะว่าพลังกระแสชีจะได้ขึ้นแบบง่ายๆแต่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับการรับทิศทางการหันหน้ารับนะฮะการหันหน้าหันหน้าว่าบ้านหลังนี้คุณจะตั้งไว้ที่กี่องศาเข้าใจไหมครับฮัลโหล
กี่องศา
คุณเปิ้ลครับ อ่ะ อยู่ครับ
นะอย่างน้อยเนี่ยคุณต้องรู้ว่าคุณเกิดปีอะไรคุณเนี่ยหันหน้ารับทิศทางกี่องศาถึงจะเหมาะสมถึงจะเกิดพลังงานที่ดีประตูคุณจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวคุณได้เข็มทิศแล้วโทรมาหาผมใช้เข็มทิศตัวนี้เป็นตัววัดองศา
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เข้าใจไหมครับเปิด Facebook ดูวิธีการใช้เข็มทิศไม้บรรทัดแล้วท่านจะรู้ว่าการวัดองศาเนี่ยวัดแบบไหนจะ
ค่ะ
อืม
ปลอดภัยนะฮะอย่าเข้าไปยืนวัดองศาภายในบ้านอย่างน้อยคุณผิดพลาดห้าองศาถึงสิบอันนี้จะเรียนให้ทราบนะครับเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์มงคลไม่เตือนนะฮะวัดข้างองศาด้านนอกไอ้ที่เป็นสนามหญ้าปลอดภัยที่สุด
อืม ครับ
นะครับขอบคุณมากนะครับคุณเปิ้ลครับให้หมายเลขโทรศัพท์แล้วผมจะส่งเข็มทิศให้คุณ
ค่ะ
คุณเปิ้ลฝากหมายเลขโทรศัพท์ไว้นะครับ
นะ
ขอบคุณมากครับ
จ้า
มาติมาต่อที่อีกหนึ่งสายครับคุณนุ้ย
ต่ออีกหนึ่งสายนะครับ
สวัสดีครับ คุณนุ้ยครับ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สอบถามอาจารย์ได้เลยครับ
ครับ
คุณนุ้ย
ค่ะคืออยากจะถามว่าเดิมบ้านหันไปทางทิศใต้ค่ะประตูบ้านนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยคือเปลี่ยนมาอยู่ทางทิศตะวันตกค่ะ
ครับ อ่าฮะ
แล้วทีเนี้ยห้องน้ำเนี่ยโถห้องน้ำเนี่ยหันไปทางทิศตะวันตกแต่ประตูห้องน้ำเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันออกอย่างนี้ค่ะจะส่งผลอะไรหรือเปล่าคะ
เอาไม่ได้ส่งผลนะฮะ
อืม
คืออย่างน้อยเนี่ยคุณเปิ้ลผมขอให้คุณเปิ้ลทราบนิดหนึ่งนะฮะคุณควรที่จะดูว่าพลังหยางตรงไหนมากที่สุดควรที่จะเปิดรับตรงไหนเป็นประตูหลักนะอย่างเนี้ยหน้าบ้านต้องมีลานโล่งมีเหม่งตึ้งที่ดีไม่ใช่ไปเปิดทิศตะวันตกเดินไปก็ชนกำแพงถือว่าไม่ได้รับผลดีนะครับบ้านดีไม่ดีอยู่ที่การกินอยู่ที่ปากของประตูนะประตูตรงไหนเป็นโชคลาภคุณเกิดปีไหนนะฮะถึงบอกว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันมีความสำคัญบางคนเปิดผิดนะครับคิดจนวันตายบาง
ค่ะ
อืม
คนใช้ประตูถูกหลักนะครับเงินทองก็ไหลมาเทมาอย่างเดียวไหลเข้านะครับดังนั้นเนี่ยควรที่จะรู้หลักของพลังงานก่อนว่าบ้านคุณเนี่ยตั้งรับกี่องศานะฮะหลังบ้านกี่องศาเหินดาวมาแล้วทิศใต้ดีกว่าไหมกว่าทิศตะวันตกอย่าซีซัวเปลี่ยนโดยพลการใช้ประตูที่เป็นโชคลาภให้เกิดประโยชน์ออกดอกออกผลให้ได้มากที่สุดอย่างน้อยเนี่ยนะครับดูไปรายการเนี่ยนะครับเดี๋ยวคุณก็จะมีความรู้แต่ถ้าจะรู้จริงมาเรียนเถอะครับนะฮะในวันที่ยี่สิบสี่เสร็จแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เพราะเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิตของคนเรานะครับ
ครับผม
ค่ะ
โอเคนะครับไม่มีผลเสียนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วอาคุณโจ้นะครับคุณโจ้
ขอบขอบคุณนะครับคุณนุ้ยขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จ้า
คุณโจสวัสดีครับ
คุณโจ
แต่อยากจะถามอาจารย์ว่า
ครับ
เวลาไหว้ชายสิงเอี้ยต้องเปิดประตูบ้านไหมครับกลาง
อืม
ครับ
คืนนะ
ครับ
คุณโจครับ
เสียงเงียบเลย
ครับ
ครับสอบถามต่อเลยครับ
แล้วเราไหว้อะไรมั่งครับของของไหว้
ไหว้ ของนะครับของไหว้เนี่ยมันเป็นของพวก
อ๋อ
ไม่มีชีวิตเขาเรียกพวกผลหมากรากไม้แล้วก็มีสาคูแดงแล้วก็นะฮะหนมจันอับมีกิมเต้านะฮะหงึ่งเต้าพวกนี้แล้วก็มีกระดาษแล้วก็ชุดเสื้อผ้าเทพเจ้าในวันเสาร์หน้าเนี่ยนะครับเราจะมาเปิดฉากการไหว้เทพเจ้า
อืม
ชัยสิงเอียะ นะฮะให้ท่านผู้ชม
เอ่อ เราต้องต้องต้องเผาเงินเปียไหมครับ
อะไรนะครับ
เนี่ยกระดาษเงินกระดาษทองครับ
ต้องเผาของทุกอย่างต้องเผานะ
ต้องเผา ครับ
เนี่ยเพราะว่าเราเผาเราไหว้เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเผาให้ท่านคือเราจะบอกว่ามันมีอะไรมันก็ค่อนข้างเยอะมีเทียนแดงไม้หนึ่งคู่
ครับ
นะถ้าแบบเอาแบบง่ายๆสำหรับคนไม่มีกระตังแล้วมีกิมหวยนะครับสองอันแล้วมีอะไรนะฮะก็
แล้ว
นะฮะ
เราไฉสิงเอี้ยหันเข้าบ้านใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ
เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยน่ะหันหน้าหันหน้าเข้าบ้านนะครับ
ครับ
คืออย่างนี้การไหว้เนี่ยปีนี้ท่านมาทางทิศตะวันตก ทิศตะวันตกอยู่ตรงไหนเราหันหน้าไปยังทิศนั้นเราตั้งโต๊ะเครื่องไหว้เนี่ยอยู่ทางด้านหน้าเราเสร็จแล้วหน้าเราหันไปทางทิศตะวันตก
ครับ เราต้องอัญเชิญไฉสิงเอี้ยออกไปตั้งโต๊ะนะครับ
ท่าน ที่บ้านมีองค์ไหม
มีครับ
มีก็เชิญไปตั้งได้นะครับ
หา
ให้หันมาหาเรานะฮะสามารถทำได้
หาหา ให้ ให้หลังหาหาเราหรือว่าหน้าหาหาเราครับ
หน้าท่านนะหันมาหาเราหลังท่านไปทางทิศตะวันตกเข้าใจไหมครับ
ครับ
ครับ
เวลาเราไหว้เนี่ยหน้าเราหันไปหาท่าน
พอต้องมีกินมวยกินหวยคู่หนึ่งนะ
มีเด็กกิมหวยคู่หนึ่งแล้วมีอะไรมีหงึ่งเตี๋ยมีนะฮะตัวกิม
อืม
แล้วมีหนมจันอาบแล้วมีอะไรอ่ะนะฮะแจกันดอกไม้สดนะฮะ
แล้วสัตว์สัตว์ที่ไม่มี สัตว์ที่ไม่มีชีวิตใช่ไหมไม่ไม่ได้ใช่ไหม
ของไม่มีชีวิตครับ
แล้ววันที่เสด็จกลับเนี่ยต้องไหว้อะไรครับ
วันที่ท่านมาไหว้เสร็จแล้วท่านก็ไปแล้วท่านไปบ้านอื่นไหว้ตอนห้าทุ่มหนึ่งนาที นะครับใครไหว้ก่อนคนนั้นก็ร่ำรวยก่อนใครไหว้หลังก็ร่ำรวยที่หลัง
แล้ว วันวันชิวเสียที่ท่านกลับมาต้องไหว้นะครับ
ไอ้นั่นคือวันคุยกังนะครับซิงหลอทีนี่คือเทพเจ้าที่ประจำอยู่บ้านเราท่านเสด็จลงมาไม่ใช่ไฉสิงเอียะต้องเข้าใจดีๆนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ไฉสิงเอียะเสด็จมาในคืนวันที่เก้าวันเสาร์อ่ะ
ครับ
เวลาเราไปเหล่าเอียะตอนเช้าเสร็จกลางคืนห้าทุ่มหนึ่งนาทีของวันเสาร์เราก็ไหว้ไฉสิงเอียะเข้าใจไหมครับ
ครับ ครับแล้วต้องเปิดประตูบ้านนะครับไหว้กลางคืน
อ่าไหว้เสร็จแล้วเราก็รับโชคลาภเข้ามานะครับเสร็จแล้วหาน้ำ
เวลาไหว้ต้องเปิดประตูบ้านนะครับ
ก็ดีครับเวลาไหว้แต่ถ้ากลางคืนนะเราก็ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะสมัยนี้โจรภัยมันเยอะ
อืม ครับ
นะครับเอาอย่างน้อยมันหมดเวลาละ
ครับ
อ่า
เดี๋ยวคุณโจมีอะไรไม่เข้าใจ
มีอะไรสอบถามได้ที่เบอร์อาจารย์ได้เลยครับอาจารย์
โทรมาถามนะครับศูนย์แปด ศูนย์ สี่ ห้า หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่เสร็จแล้วในวันพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปที่โคราช
ครับ อืม ครับ
นะฮะไปดูเกี่ยวกับกิจการปั๊มน้ำมัน
อืม
นะฮะเสร็จแล้ว แล้วก็เราจะไปพิสูจน์บทบาทกันอีกครั้งหนึ่งว่าปั๊มน้ำมันและบ้านหลังนี้ที่พักอาศัยมีบทบาทของพลังงานดาวเก้ายุคที่ดีไหม
ครับ อืม
เราก็จะนำมาเสนอกับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ กับท่านที่สนใจดูรายการเราทุกๆวันเสาร์เราจะนำบทบาทของบ้านแต่ละหลังเพราะว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการและบ้านตัวอย่างทุกๆหลังนะครับในการที่จะให้เราได้ทำการเผยแพร่
ครับ ครับ อืม
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ท่านพี่น้องที่ติดตามชมรายการของเราทั่วประเทศ
ครับ อืม
นะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับติดตามต่อไปสิ่งไหนดีเราก็ขอมอบไว้สิ่งไหนไม่ดีเราก็นะฮะโทรมาติชมกันและเราจะทำการแก้ไขและท่านใดอยากจะได้รับความรู้ในส่วนไหนนะครับโทรมานะครับและให้เรานำเสนอในสิ่งนั้น
ครับ ครับผม
เราก็จะนำนะครับเกี่ยวกับหลักวิชาตัวนั้นมาเสนอให้กับท่านได้รับความรู้แบบเต็มอิ่มนะฮะทุกๆวันเสาร์กับผมและคุณอิกทิศวัฒน์พัฒนานนท์นะครับ
ครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมเรียกว่าได้รับเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับรวมถึงวิธีการแก้ไขต่างๆมากมายเช่นเดียวกันนะครับกับอาจารย์มงคลมงคลประพฤตินั่นเองช่องทางการติดต่ออาจารย์นะครับสามารถติดต่อได้ที่ทางเบอร์อาจารย์ได้โดยตรงเลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ นะครับและอีกหนึ่งเบอร์นะครับคุณผู้ชมสำหรับเหล่าบรรดาที่ลูกศิษย์ลูกหานะครับจะมาเวิร์กช็อปกับอาจารย์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า หก หก สี่ หนึ่ง หก นั่นเองนะครับและครั้งนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับตลอดระยะเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงเต็มนี้วันนี้ผมทิศวัฒน์พัตรานนท์และอาจารย์มงคลประพฤติลาไปก่อนสวัสดีครับ